สวัสดีค่ะ เรามาเล่นอันนี้กันนะคะ
อืม
มันคือน้องหมาไงนะคะ นี่ไงน้องหมามันจะเป็นแบบนี้มันจะน่ารักน่ารัก
อืม
สีอะไรลูก
อืม
สีชมพู
หรอแล้วมันจะกลายเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหมา
มัน
รู้ด้วยเหรอ
มันไม่รู้สิ
มันจะกลายเป็นหมา
เออ เรามาลองแกะดูกันนะ
เออมันสุ่มนะโอเคสวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel คอนคอมนะฮะน้องน้องคอนเทนต์และคอมิกจะมารีวิวของเล่นตัวนี้กันนะฮะกับเจ้าอะไรนะ
เขามีขี้
ส r นะฮะ
เวลาที่เลย
อ่าอะไรเนี่ยนะฮะก็คือ
หนูจะแกะแล้ ว
Who will you rescue นะฮะใครคือให้ช่วยเรามันจะมีอะไรเนี่ยมีแมวมีหมาแล้วก็มีกระต่ายนะฮะโอเคมาลุยนะก็คืออาบน้ำให้มันแปรงขนแล้วเราก็จะรู้นะฮะว่าตัวอะไรนะได้เรฟเรฟเดี๋ยวมาดูใช่ดูด้านหลังเนาะ
หนูจะแกะแล้ ว เป็นหมา มันจะมีลูกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเออมีหลายอย่างเนาะที่เราดูรีวิวนะอ่าเหมาะกับเด็กสามขวบนะฮะแล้วก็นี่
นี่ มันมีลูก มันจะมีลูกหรือเปล่าแมวอ่ะตอนที่เราเน้นดูอ่ะ
เออ อืมของที่จะได้มีนี่ฮะมีใบเซอร์อะไรนะใบเกิดนะนี่ฮะ
ไอ้เอามาจะ
ใบเพชร
ปอก
แกะ
ใบเพชร
อ่าใบเพชร
แล้ว จะแกะแล้
นี่ โอเคจะแกะแล้วนะมาแกะกันเลยนะมาไม่ต้องรอพูดพร่ำทำเพลงนะหาที่แกะก่อนนะ
ว นี่ก็แกะ
ตรงไหนหรอ
ตรง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอ๋อนี่นี่ตรงนี้นี่มีที่แปะอันนี้อยู่อ่ะไก่ตัดก่อนนะฮะมาลุยกันเลย
นี้ พอระวังนะ
อืมอ่าระวังนะเออโอเค
ไม่คัตเตอร์ดีๆค่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วก็ไม่เอาคัตเตอร์นะฮะเอ๊บ
อุ๊ย
อืมโอ
เรางับมาดิงับงับ
้ อืม โอ้โหระวังนะฮะ
อุ้ย
การเปิดนี้ต้องให้ผู้ใหญ่นะอุ้ยเอ้า
ไปที่เรา
มีตรงนี้ให้แกะด้วยโถเอ้ยนี่นะฮะมีตรงนี้ให้แกะนะโถ ไม่เป็นไรนะฮะ
<laughs> นี่มันป๊อกกี้
เออเป็นป๊อกกี้ฮะเอาไปแกะอ้าวโอเคออกมาแล้ว
อุ้ยเจ้าน้องหมาออกมาดิ
อ่าใจเย็นอ่า
เจ้าน้องหมาออกมาดิ
อ่าเจ้าน้องหมาออกมาแล้วนะฮะ
น้องอยากรู้สุด
อืม โอเค
อุ้ยน้องหมาออกมาดิ
ออกมาแล้วนะฮะปึ๊บโอ้
อุ้ยออกมาเลย
กล่องนะออกมาจากกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ฮะมีอะไรบ้างเนี่ย มันม้วนอยู่ในนี้เลยนะฮะโอเค
อ้าวแล้วทำไมมันไม่ออกตอนที่เขาบอกว่ามันอยู่ในนี้อ่ะ
อ่า เออนั่นน่ะสินะฮะ เดี๋ยวนะอ่าดูนะโอ้ยเป็นก้อนอะไรเลยเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราแกะก่อนนะอ่าอ่าใจเย็น
อุ้ยมันเป็นน่ารักเลยเนี่ย อุ้ย น่ารักอะเอา เอา มันเปียกเปียกก่อน
อืม อ่าใช่อ่าโอเคแกะเอาละ
อยากได้ตัวนี้
โป๊ะอ้าวนะฮะนี่
มันนุ่ม
มันก็จะคืออะไรมากนะอย่างที่บอกนะฮะเอ๊บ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 
หมา น่ารักอ่ะ
ๆช่วยดูขน
โอ้โห
ดูขน
ขนมอน ดูเป็นก้อนเลยนะใจเย็นเราต้องอาบน้ำมันก่อนก่อนแปรงขนนะอ่ะมาดูฮะเราได้อะไรบ้างเนี่ย
ต้องอาบน้ำกันก่อนเนี่ย
ใบเพชรใบเพชร
อ่าใช่นี่นะฮะ
ต้องอาบน้ำกันก่อน
โอ้นี่ไงขั้นตอนเล่นนะ
อ๋อนี่ใบ
เนี่ย
หนึ่ง
คู่มือ
อาบน้ำ สองเราก็จะได้รู้ว่าตัวอะไรสามเป่าเช็ดให้แห้ง
น้ำ ตัวนี้อะไรเนี่ย
สี่เป่าขนนะเช็ดแห้งเป่าขนก็ได้ตัวนี้นะครับนี่มีทริปมีอะไรนะฮะโอ้โหเห็นแล้วน้ำตาไหลนะฮะอ่านไม่ออกนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนี่ฮะ
แล้วอันนี้ เอาไว้ใส่อันนี้ไง
เออใช่อันนี้นี่ใบเพชรเนาะให้เราตั้งชื่อตั้งอะไรได้นะเกิดวันนี้วันอะไรนะเดี๋ยวเราใส่เนาะ
น่ารัก ใจเย็ นๆต้องอาบน้ำกันก่อน
ใจเย็นๆใช่นี่ อ๋อ ใช่แล้วอาบน้ำก็นี่อันนี้ไว้ให้เขียนชื่อมันนะเป็นเจ้าของเนาะนี่
ต้องอาบน้ำกันก่อนเนี่ย
ใบล็อกคอแล้วก็อันนี้ไว้ติดผมนะฮะเหมือนที่บอกนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ต้องอาบน้ำกัน ก่อนเนี่ยอุ้ยมันมีหูน่ารักอ่ะ
เอออ่าแล้วก็นี่ที่แปรงขน อืมอย่าเพิ่งแกะเลยเดี๋ยวนี้
มันน่า
อ่า
เฮ้ย
รัก
ถ้าอันนี้
ดูหน้า
เมื่อกี้นะมัดมัดแพ็คมาเลยนะตั้งนี่ใส่อย่างนี้โอ้โหใจเย็นหน่อยนี่
ไม่ต้องใส่อย่างนี้นะมันจะใส่
ใส่อย่างนี้
แล้
<laughs> นี่นี่แล้วก็อันไหน
ว พับเลยพับเลยก็ใส่
นี่ นะ อ๋ออันนี้แล้วก็อันนี้อยู่ข้างในนี้ นะฮะนี่ใบล็อกนะฮะ
อะไรหายไปอ่ะ
อืมนี่อยู่ที่มิกไงมา
อะไรอ่ะอ๋อหว
หวีอ่ะมันก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะฮะเมื่อกี้โอ้โหแพ็คถุงมานะฮะ
ี
รัวเลยอ่ามาโอเคไปลุยกันเลยเทนมาแล้วน้ำอือ
เย่
อายะ โอ้ยใจเย็นลูกระวัง
เอามากลางๆครับ
อ่ามาฮะช่วยกันใส่ฮะ จุ่มจุ่มจุ่มอ่า จุ่มนะ อ่าน้องช่วยด้วยอ่ะช่วยกันจุ่มช่วยกันจุ่ม
มันจะเปลี่ยนได้ไงอ่ะ
อืม
นึกไม่ออกเฮ้ยอ๋อ
โอ้ใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้
ว้าย
ใจเย็นใจเย็น โอ้ยแตกมาแล้วโอ้ได้เป็นตัวอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้
แมวเฉย
โอ้ยแมวตอนแรกคอนเทนต์ว่าเป็นตัวอะไรนะ
แมวแม ว
เป็นหมาเมื่อกี้มันเป็นสีชมพูเป็นหมานะ
นะ
ค่ะอยู่ข้างหลังค่ะ
ไหนเออตอนแรกคอนเทนต์นึกว่าเป็นหมาใช่ไหม
เฮ้ยตัวเขาคลี่ออกมาฟรุบออกมาเลยเหมือนตัว
เออ มุด
อ้าวมันต้องมีลูกตีมัน
เม่นอ่ะ
เอออ๋อ
หาย ก็เขาทำหายอ่ะ
โอเค
เออ อ
อ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
่า อื
โอ้โหปฏิบัติการนี้อีกยาวไกล
ม เออโอเคฮะ
เฮ้ย ใส่วิโก้
ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้โหน้ำกระเด็นน้ำกระเด็น
หูก็หูออกมาเลย
อ่าโอเคชุม
หูอ่ะ
เราต้องทิ้งนะไว้นานไหม หรือไม่ต้องนานเป่าได้เลยนะเออ
เป่าได้เลยรู้ตัวแล้วเนี่ย
เออฟูไว้เนาะน่าจะไอ้นี่แล้วเนาะเหลือเป่าแห้งเนาะ
มันน่ารัก
ใช่ไหมอ่า
เอาหวีดิ หวีอยู่ไหน
หวีไม่ได้เราต้องเป่าก่อน
ย่างย่างต้องเป่าให้แห้งก่อนเนาะอ่าตกลงมันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ย
แมว
แมวหรือหมา
เอาบีบให้พ่อช่วยบีบ
อ่าเดี๋ยวพ่อบีบน้ำออกก่อนบีบน้ำก่อนอ่า
อะไรกันต้องทำขนให้มันดีๆดิ
เออเบีย อืมโอ้ย <laughs> อันนี้น้องเป็นอะไรปะเนี่ย
แมว
เป็น
น้องน่าจะเป็นโรคหลาย
เอ้ย วัวแมวนำ
เออ
น้อง
ใจเย็นใจ โอ้ยดูหางโอ้ยตกลงหางหมาหางแมวเนี่ย
หางแมว
หางยาว อ่าบีบน้ำก่อนบีบน้ำก่อนให้แห้งอืมใจเย็น
ตัวเขาเหมือนตัวเม่นไอตัวนิ่มเลยอะ
อืมตอนนี้
รุบออกมา
น้อง
น้องก็ตาย
น้องเป็นอะไรนะ
หนูจะจุ่มน้ำไว้นานๆ
อ่า
มะเร็งนะฮะอะไร อ่าพอเทนอ่ะมามาช่วยกันเป่ายายายาจะจุ่ม
อืม
เช็ดตัวน้องยางเช็ดตัวน้องยาง
เช็ดตัวเลยมาเช็ดตัวอ้าวน้ำออก
ยังไม่ได้เซ็ตเลย
อืมอย่าเพิ่งเป่าเอ้ยอย่าเพิ่งหวีผมเราต้องเช็ดก่อนเนาะ อ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็น
ตายมั้งน้องอ่ะ
อืม
เช็ดอย่างทนุถนอม
อืม
เอ้ยตา
ลูก คลี่ผ้าออกนะลูกคลี่ผ้าออกเออน้องนอน
อ่า มาฮะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเร่งด่วนนะนั่นคือนี่ฮะไดร์เป่าผมนะฮะ
เอ้ ย
อ่าอ่าคุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อนเราช่วยเป่า
โอ้โห เข้าใจ
อ่าขั้นตอนนี้
ใช้ไดร์ร้อนจะแห้งไว
อ่าเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะ
จะเขาได้ยังไงเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวตอนนี้แหละหรอ อ่า
น่ารักค่ะ
โอเคเดี๋ยวทำให้ผมนุ่มนิ่มก่อน
อืม อ่า
อะไรนะอะไรนะ
แฮปปี้
happy แปลว่าอะไร มีความสุข
อ่าจะได้ยินไหมเนี่ยโอ้โห
หรอ
โอ๊ย
เด็กชอบปะ เด็กชอบปะ
อ่า
โอ้ทำไมไม่ซื้อหมากันทำไมซื้อแต่บาบาเบีย
อ่า
เบบี้หรอ
สงสัยคราวหน้าต้องไปจัดมาอีกสักมั้งเนี่ย
จะได้รู้ว่าได้ตัวอะไรดีนะ
เออ
แม่อย่าพึ่งหวี
อ่ามี
เอาปล่อยออก
วิ่งไปเอาหวีอันใหญ่ในห้องมาสิลูก
เออไปเอาหวีใหญ่มาสิ
หน้ากระจกแม่อันใหญ่เบ้อเร่อเลย เขามีไปเอามาไหม โอเค ไม่
เหมือนกับว่าวันนั้นดูรีวิวใน
ทำไม
ดูรีวิวในซอฟปอนเหมือนว่ามัน
มามาคำนี้มาเป่าลูก
มันจะต้องรอนานเหมือนกันนะว่ากว่าตัวมันจะแห้งนะฮะ
ใช่
เอาดิ อ่ะถืออันนี้ไว้ อย่าเพิ่งใส่นะ
รอเป็นวันอยู่มั้งนะ
ต้องใส่แบบยาวๆแบบนี้แล้วก็
มันก็หย่องก็แยงนะฮะ
น้องตายแล้ว ประเด็น ประเด็น น้องตายแล้ว
อ่า
น้องน้อง
โอ้ยเสียงใดมันดังแล้วคงไม่ได้ยินมาฮะนี่ฮะอ่าใจะเย็น
แม่
น้องแย่แล้ว
อ่าโอ้โห
เดี๋ยวผมขาดหนูต้องเป่าให้แห้งก่อนสงสารน้องอ่ะ
เอ่อ โอเค
พ่อหวีให้หน่อย
สงสัยคลิปนี้
เดี๋ยวเราเป่าเป่าให้น้องแห้งก่อนนะ
เอ่อ
น่าชอบแมงอ่ะ
อ่าได้ได้
ขนเปียกอะลูก
เออ ขนขาดต้องรอให้แห้งก่อนนะใช่ไหมเดี๋ยวนะอ่านคู่มือใหม่สิ
ช่วยชมด้วยอ่ะดูดิ
เออได้ได้รอแป๊บนึง
ทำไมดูในน้ำหน่อยดิ
อืม งั้นเดี๋ยวต้องใช้ Google ช่วยแปลนะอ่า want to give อะไรเนี่ย อืมสี่ step ไม่ง่ายนะฮะ dry อ๋อนี่ไงอ่าไหม
เขาบอกว่าเป็นหมาไงอ่ะ เขาเป็นลูกหมานะมันน่า
warm อ่าอุ่นและแห้งนะครับด้วยไดร์เป่าผมนะฮะอ่า ซารอนไหม warm not hot อ๋อต้องใช้
ก็ลมร้อนไง
อุ่นๆนะฮะอ่าใช้ลมอุ่นนะฮะห้ามใช้ลมร้อนนะฮะ <laughs> แล้วก็มาเป่าผมมัดจุกนะฮะโอเค โอ้เขาบอกว่าอะไร just twenty minutes for wash อ๋อ
ยี่สิบ
โอ้โหต้องจุ่มน้ำกว่ายี่สิบนาทีโอ้โหอันนี้เราข้ามขั้นตอนไปไม่ได้แป๊บเดียวเองนะฮะ
ให้จุ่มน้ำยี่สิบนาที
แต่ก็เหมือนจะได้อยู่แล้วนะ มันเปียกไวนะ
ขนจะฟูกว่านี้ปะถ้าจุ่มนานเหมือนแบบขนอิ่มน้ำอะไรอย่างงี้ปะ
เออ เออ ต้องเป่าไหม
อ่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันตอนแห้งเนาะว่าเป็นยังไงต่อไป
ตา
เออเนาะโอเคเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนแห้งแล้วเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ
ไม่รู้ สวัสดีค่ะ
go
กลับมาอีกครั้ง
อ้าว สวัสดีค่ะอะไรฮะเรา
มาอีกค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเราจะต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะฮะนี่เลยโอ้โห
กดฟูแล้วเอามา
ผมฟูแล้วหลังจากที่เรานะฮะได้เป่าผมนะฮะอ่าใช้วิธีการเป่านะเพื่อเร่งให้มันแห้งไวๆนะฮะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะอามารีวิวเพื่อนๆดูหน่อยเป็นไงบ้างโอ้โหใจเย็นหน่อยอ่านี่คือ
อยากให้ฟู
เอออยากให้ฟูเราก็ต้องหวีไปเยอะๆนะฮะนี่ฮะ
เอาหวีให้หน่อย
นี่ อ่าพอหวีให้ดูนะอ่านี่นะฮะ นี่ฮะโอ้โหเป็นไงแล้วแต่เราจะจัดทรงด้วยนะฮะ นี
มี่มีหอมเล่น
อ่าแล้วก็มีพ็อปอะไรมาอีก โอ้โหเขามีใจเย็นอ่านี่อ่าพี่เทนไปไหนแล้วรีวิวเอาของมารีวิวนี่ฮะเขาก็จะมี
พี่เทน น้องมีปลอกคอเปล่า
อ่ามีปลอกคอนะติดปลอกคอนะแล้วก็
มีป้ายชื่อ
ไอ้
นี่นี่เขียนชื่อได้
ด้ว ย
ใช่เขียนชื่อแต่ตอนนี้คอนเทนต์ยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ
เขาไม่ไม่มีบอกของ
กิฟป่ะกิฟป่ะ
หนูจะตั้งชื่อให้มันเป็นแมวคิตตี้
อ่า
อ๋อ
โอ้แมวคิตตี้นะอ่ะ
หนูจะเขียนชื่อให้มันติดตรงนี้
ติดตรงไหนนี่ ติดตรงนี้เลย
ติดตรงกลางเลยนะ
นี่
วิมันน่ารัก
อ่าเดี๋ยวนะโอ้โหตั้งกดหน่อยเอ๊บ เรียบร้อยนะนี่ติดกิ๊บข้างบนด้วยนะฮะโอเค
แมวผู้หญิง
แมวนะฮะสุดยอดไหมเทนดีไหมฮะ
แมวผู้ชาย
ดีฮะเอ
แมวผู้ชายใจคิตตี้สีชมพูอะลูก
อ เออ โอเคนะฮะ
มันมีขน็สีชมพูหนูจะตั้งชื่อเป็นแมวคิตตี้
ก อืม เอออ่ะโชว์ให้เพื่อนดูก่อนจากกันฮะ
วี
นี่ฮะ
วีหอมแน่น
ใช่รีวิวของเล่นนี่ไม่เจ็บฮะนี่เนาะตุ๊กตานี่ฮะ
พ่อเจ็บนิ้วไหม วี วี
อ่า
หอมแน่น
เจ๋งมากๆนะเดี๋ยวให้คอนเทนต์คอมิกไปช่วยกันหวีขนให้มันฟูๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้รีวิวคันเดี๋ยวเอามาให้ดูเนาะ
วิวหอมแน่น รีวิวหอมแน่น รีวิวหอมแน่น
อ้าวเพนบายเพื่อน
โอเคระวังเหรอสำหรับวันนี้โอลากันไปก่อนโอ้โหคอมิกเกือบไปแล้วอ่
บ๊ายบาย
โดนนะโดนนะคางอ่ะ
า อืมเออ
เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บ
เออกระโดดลงจากม้าแดงเลยนะฮะเออแข็งแกร่งโอเคบ๊าย
โอ้โห แข็งแกว่ง
เขาไม่
บายเพื่อนแล้วคอนเทนต์
จดตรง
อย่าลืม
บาย
แคบแขก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
บาย
เขาไม่เกาะกันแคบแขก
ติดตาม คอนคอมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบายเด้อทุกคนบ๊ายบาย
หางฟู หางฟู
บ๊ายบาย
หางฟู
หาฟูด้วยเอาแปรงขนหางมัน โอเคบ๊ายบายนะฮะ
Good night.